สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาเอาใจสายขี้ลืมกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นการ แชร์เรื่องเคล็ดลับเทคนิคต่างๆกันนะครับ ก็ในส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการดูรหัส Wi-Fi ผ่านมือถือ ที่เรากำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ โดยที่ไม่ต้อง ไปผ่าน รูทให้วุ่นวายนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ให้เรา ทำเข้าไปที่ setting ของมือถือกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปที่ในส่วนของWi-Fi และ Network กันนะครับ เมื่อเราเจอในส่วนของ Wi-Fi และ Network กันแล้วนะครับ ก็ให้เรา คลิกเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเราคลิก เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของ Wi-Fi และ Network นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปยัง Wi-Fi กันได้เลยครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของ Wi-Fi ที่เรา กำลัง เชื่อมต่ออยู่นะครับ ก็ให้เราทำการคลิก Wi-Fi ตัวนั้นเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในหน้า ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ QR Code โชว์ขึ้นมานะครับ เมื่อเราเห็น QR Code แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เรานำมือถือนะครับ มาทำการ สแกนในส่วนของ QR Code ที่ได้ โชว์ไว้นะครับ เมื่อเราทำการสแกน QR Code แล้วนะครับ อีก สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมี Pop-up โชว์ขึ้นมานะครับ ก็จะแสดงในส่วนรายละเอียดของข้อมูล Wi-Fi นะครับ ทั้งที่เป็น User กับ Password นะครับ เราสามารถแชร์ มาได้นะครับ ส่วนนี้ผมจะแชร์มาที่ LINE นะครับ ก็จะเห็นเป็นรายละเอียด ตามรูปนะครับ ก็ในส่วนนี้ครับ เราก็สามารถนำรายละเอียดส่วนนี้ไป ใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะมีส่วนของ Password ที่แสดงอยู่นะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ และสวัสดีครับ